สวัสดีค่ะ สำหรับงานที่ Vrfriends เอามาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้ค่ะ เป็นงานรับสมัครช่างเย็บและฝึกเย็บจำนวน หนึ่งร้อย อัตรา โดยจะมีการสอนเย็บให้ฟรีค่ะ ไม่จำกัดวุฒิ ไม่จำกัดเพศ และไม่จำกัดอายุด้วยค่ะ มี OT ตลอดปี รายได้ดี ไม่มีกะ งานนี้รับจำนวนมาก เพื่อนๆที่สนใจงานด้านเย็บผ้าแต่ว่าไม่มีประสบการณ์นะคะ ทางบริษัทเขามีสอนเย็บให้ฟรีเลย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ งานนี้รายได้เฉลี่ยวันละ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทขึ้นไป และมีรถรับส่งฟรี อาหารราคาถูกค่ะ สมัครก่อน สัมภาษณ์ก่อน รู้ผลทันที ทำงานให้กับบริษัทผู้ผลิตและส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปมานานกว่า สี่สิบ ปี มี OT ตลอดปี รายได้ดี ไม่มีกะ ไม่จำกัดวุฒิ ไม่จำกัดอายุด้วยค่ะ และไม่จำกัดเพศ สวัสดิการอื่นๆนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ รถรับส่งฟรี เสื้อฟอร์มพนักงานฟรี เงินยืมไม่มีดอกเบี้ย หอพักพนักงานราคาถูก ค่าอายุงาน อาหารราคาถูก กระเช้าเยี่ยมไข้ งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี ประกันสังคม ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อนๆที่สนใจงานนี้สามารถมาสมัครงาน หรือสามารถสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สี่ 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 สาม และเบอร์โทร ศูนย์ สาม สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ถึง สี่ ค่ะ งานนี้เป็นงานของบริษัทสยามโคลติ้งซัพพลายเออร์จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตและส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปมานานกว่า สี่สิบ ปี สถานที่บริษัทนะคะจะอยู่นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร ตำบลบางกระเช้า อำเภอเมือง อยู่ตรงท่าจีนค่ะ ทาง Vrfriends ก็ขอให้เพื่อนๆได้งานดีๆทำกันทุกคนเลยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ